แัมีวันที่เจมิถุนายนสันหารยสิบแปดเป็นวันที่38มสิพระพเจ้ายนเมษากรสิงห์ศรราขอถวายเชียนสุสาทิลาพระสูดเข้าป็นเรื่มอมต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติมีดได้มีสมาธิจดจ่อและศรัทจชนะนในบทสดังตัวเน่นดรวย่บทสวดที่หนบทกล่าวพระราชนไต อลังสมาสมุทโธปควาพุทธังพะคบัตังอภิวาเทมิสะวาฆาตตัวพัคะวตตาธัมโมธัมมังนามาสาเมสุปฏิปโนพะคบัตตัวซาวกะสังโฆสรางทางนามามิ่วนที่สองบทบูชาพระเปรียญพิณาตอังสมาสมุทโธสุจีรังปินิพุตตัวพุนิเหตารมานะมาโนธานิปรมีหิจะทิสติยาวาชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสังฆังคตัว อุเชมิรัจนะตยังพัมมังจารามิโสตีนาผุเรสดี่สามมสดชนมเทวราจมันตาจักรวาเลสุอาจายข้าฉันถูเทวตาสกัณมังมุนีราขัสสารถนังถุสักข้าโมกตางสักเเคกายเมียนเุติคิวิสิขะรัจเตเจนแตนิเคมีมาเนทีเปรรัตเทจตามเมแตรูวานาคะาแหเนเคแหวัตุมิเคเตภูมามจะยันถูเทวัสระถารวิเสเมเจ้กขะากัมพรปนาคาติทันตาสันติเจยมมุนีละระวัจนะสัทธาลูเนสุนันตุธรรมะสัมวันะกัลโลอัยยามะขันตา ธรรมะสวัสดิ์กัลโลอายะมะทังตาธรรมะสวัสดิ์กัลโลอายะมะทังตาบทสวดที่สี่บทสวดบุพพะภาคณมรรการนโมตัสัพพะคุตตุระตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัพพะคุตตุระตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสัพพะคุตตุระตุสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดใจสราคมนะปะทะพุทธังสระลังขจามิธรรมังสระลังขจามิสังฆังสระลังขจามิทุติยันปีพุทธังสระลังขจามิทุติยันปีธรรมังสระลังขจามิทุติยันปีสังฆังสระลังขจามิ ปิยัปีผุททางสนาขจามิตนาติยัปีมังสนขจามิาติยังปีส <humble S 2> um. ังกัางสนาคขจามิรุส <plant> ุที <ắm> ่หกปุสุสัจปริยาคาถานาติเมสนังอัญญงปุะเมสนัางวรังเอเตียสัจจะวัชเชนะสุิเมของจุสภพพะาติเมสนังอัญญงทำมเมสสนังวรังเอเตียสัจจะวัชเชนะสุติเของจุสภพพะนาติเมสนังอัญญงสังฆเมเสนังวรังเอเตียสัจจะวัชเชนะสุิเมของจุดสภาพาอุที่เจ็ดปุส ติรัจนะปานามะคาถาพุทธังนัมีรัจนะภูเจสุตสจศีละจิตังทำมังนัมีรัจนะภูเจวิสุทธิสารังสังคังนัมีรัจนะภูเจสุสุศีละคิดถิเอตังนัมีจิรัจนังรัจนะเตยวาหังสัมมาสมโสัิตวัตทุเบเสทุวิเสสะภูจามัญโยยานคุยานุตตะคุณายโยควัสสะปวัตตามอสุมีอสุมิตรยยัมหิปีตเถวยะถาติทันเทเอกังงินา แต่ิแต่เลจะมาสามภเรีนะโลกเกจกทาจิตจัจีเล่จะจ,จปาสุปูตามคนผีระยาละมสัสยังอจิทุศสัตถังปินยูหิปันทิจะต้ทิจแต่ชนีหิวชันยรูปังโลกรรมหิกเกหิกจิตกระถันปุปรับภณียังเอสันจิสุทุวิทิตังคุณะกายายายาเมหิเยวชนตายะสุวิสุตามปิดสัพสพะจัตจังมานะสิสุทพปะสาะททานัง บุญยัศจิตตามแลัสม,ม,รรม,รรมุทตมะบุญนภูมังภูขารประมุตจันนมุขะสารนังพัตานังปูชาละเหษุปาลมังอติปูชนียังนิพพานและสัิกิริยายุปนิสัญญาตังสัมมากเกเรสาวาลสมมาาโสธังาสีทิยาจะสะสาธุเหชะกุศเลหุปเสนแะมียังปาณีหิจาปิสาราานังคัมมณียมีวะ แตสมาเห็นตังติรัจนงสารนังคตามหาะจินทิวังคะคะเนนะสุนัมุสุนัมัสสมานาภูเชมะจาปิสัสสังจงสุปสันนิตาตัทธานุป,ปาลิจาริยาสัททาละตาจะบุญเยนะตัดท่าสุกเตนะสุขีทะเบมกเเชนะตัสสะจสาธาติสุวัดที่หัวถูโยเจทธรรมมารินายามหิตมานะภูตัว โลกุตราปิสัมมยโนิยัตตูสุขคจังตัดสืปนิสัญกาจายะอัยันปิหงุูวัตุตตเยติรกติตูสุภสารกาโลบทสดที่แปบทนรมการศธกคาฐาโยจกุมาโมหมาราปัจตโพสามังมกุตตสุกตตวิมุตตมรสัพภาษามิโมจายันตุปาเตสิเขมังชนะจังวิเนยังพุทธังบลันตังศิลสาษานามิโลกาสานะทันจามินายะกันกันจะกันเตชะาเตชะ ยะสีจิหงตุสัมพันธ์รายาจะมินาสม,มิมนตูทมโมทโชโยโวิยะส,ส,สัสจะสัจคุพัทเสสีโรกัสสาวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมัทธลัสสะพาลีสาตาโมโหสันติกาโลสุจินโนทัมมังวันตังศิลาสานะมานิโมหะปาทาสังอุปสัสสนตถาหังเป็นตาาีทัสสาเตสยะสิจิหงตุสัมพันธตรายาด้วนะวินา,าเซเมนตุสัตทา,า,า,ามัทเสนาสุข,ข ตาลุคโยโลกัสสัปปปูปะกิเลสเทจาสันเตสยังสันตินิโยชะชโกจะสวัสดคัตธรรมมังมิริตังกรลุติสัมชังวรังจังเสวรสาระมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีนะคิตจริงเันเตชะชัยเตชะยะสิทธิ์ชิ้นตุสัมพันธ์ตรายาเจมินาเสเมียนตุปุตติการบดสวดระมกันอัตตาขารับน้โมหตัวสัมมาสังพุทัสสามะมหสิโนหโมอุตตมะ ธรรมมาสวากขาตเสวะเยนิทะนโมมหาสังคัสสปิพิสุทธสีและจิถิโนนโมโอมาจายารัะศัตรูรัตนตยัสษะสาธุตกลางนโมโอมาจติตาสาตัสสะปัตถุตะยสตินโมกาลปะเพพาเวนะวิทัศฉันตุปุถัวานโมกาลานุพาเวนะสุวัตถิของตุสัพทานโมกาลสัปเอเชนะวิทินหิหงมิติชวะ บทสที่สิบบสมหาสมัยสูตเอเมสุตังเอกังสมัยยังพรควาสเกสุติหติกปีรมัตุสนิงมหาวเนมหาใจพี่กูสังเคนะสาวทปัญจมาเตหิพี่กูสาเตหิสาเตหว่าอรันติเห็นทัศสห็นจรโตกธาตุเห็นเจ้าาเยปูเยนนัีปจังโงติพวันาันทัจนาาติพีู่จังกาอาชาโคเตุนังสุทาวสสการิ่งในงเทวานังเอจตังโหจิอยังโ พระาราชิตจิมิหารจีกับปีรบตุศนีมหาวเนมหาตาริปุสัสเคนัสัจิประจัมเตหิพิปุสสจเจหิสะเพเหวะอรหันเจหิทัศจหิจะรกทาตหิเตายเยปิเยนัสังนิปังหุนตีพระกบาลตัมรัชมาญาีปุสังคังจักยุนะมันตีเยนะพระกบาเจริปัสสะกเนยมะปุปัสสะห้ิจาพระกบาตสังติเกปเจกับาถาาเสยมจิอัตโหตาเสยปาเสยยะทตดนามะปรมาปุริสฉสัมันิตจางวามาหังปัสสายะเชยะ เอวัน่าวัุาวเสสเวสันตาพระกตัวภตัวปัตุลหังสุตขูตาเทวาเทวตาพระกมตังอภิมาลเจตวาเอแต่มังตังอัทังสุเอกมังตังชิตตาโเอาเทวตาพระกตัวเมังคาทังอภัสรมหาสมยโยบนัมิเทวกายาสมคตาอคตังหักยีรังทรรัสมยังท่าขิตาเยวะอปปิสาสังทังติอัตโปราเทวตาพระกตัวเศรษมังค่าทังอภัสกศที่โวสมาหังสจิตังอัต อัจรุทอุชุกัมมะกังสุชารธีวะในตจนี้าเห็นว่าอิทิยานีละกันตาิาอตาโปราเทกวตาพระกัโตสันติเกติมังคารัมอภัสีเกจตวาวีรังเกตตวาปิสังอินทัคีรังอุหจัมมะมะเชเตจารันตีสุภาที่มาราจักกุมมาตาสุทัมตาุนชุนยคติอตาโขปราเทกตาพระกัโตสันติเกติมังคาถังอภัสีเยเกติพุทธังสันลังคตเเสนาติอะมิสันติอภิยะคุินปะหายามิมุสังเทหังเทวะกายัังปเรย พ่คูอมังเตศีเยปุยนะพิกเวทัสูุโลกะาุสูเทวจารานี้เป็นตามติดสวาคัตมั่นจู่สากจาเิเตพกเวอเหชุ่อธิกมัาลังอัตุสมาสัมพุทธาเจสัะกบัานังเอตัปปรมายวัตเทวจาสันนิปตาอเหชุเจยะาตีไม่หัเอจิยปิเตยพ่กเวพระเยสันติอนาคตกัลกานังอัตุสมาสัมพุเจสัปีปะกบัานังเอตัปปรมเยวัเทวจารยิสันติะฐ์ปิต ทิเวเทวะกายนางนามนิสเกติสีสันนิกเวเทวะกายนางนามนิสเกตุสิสมนนิกเวเทวะกายนางนามนิตังจุนนาถาสาธุจามันสิกโรถาภาสีสันมิติเอวังพันเตจิโภเตภิกุปปการปตัวปจจัชนุสงฆ์ปกาวะเอตัทวโรจ่าสิโรกามโนกัสสามิยัตถภุมมาจะทัสิตาเยสิตาคินิขปรงเหตตาสมาเหตตาปุถุสีหาวาสานีนารวมมหาสามิสังโนโอทามันสังสุธาปิตปัชนะมานามิลาปิ โยเป็นเจสิกจตวะวันนีกับปีรัเวตัวนัตยิสัทธาสรเกศาสนิรเจตทวจายาอภิกันตเจวิญญาณขับพิฆวะเจจะสัรพมคุลเสวตวะพุทธศาสนาเจสัณปมหญาะมนุสานาศาสนาอภิเกศตามัทคุงสหัสังสัอาสสตลิงตังเอกสหัสานอมนุสานาพสสักุงภเกนันตามัทธคุงทิฏาสภาพุทธาหุปันจัะสางอภิญายาปวากิปปาวากิ ว่าวาิกตวานัจักรุมาต่ตัวอมตะนิสทางสวัสดเจสสนีรัตเตวะยาอาิตนตาเจนีราษิกวเยวหังกีติิสิริอมกปุ้โสสัตตสหัสสาวยักขาวกุมารกิมรัตวาอิติมันตชุติมันตวันลมันตยสัจฉิโนโมท่านอธิกรรมวงพิุณังจมจริวานังสัตสหัสสาวเหมารัตาขนานั้นแต่วันนิมนอิทิมันตชุติมันตวันลมันตยสัจฉิโนโมทานนามะอาทิตย์กรรมงวินัง ชาติไกีาตีสรสสแขานะตะวันนีโน่อิจิมันโตชุติมนตวนนมันตเยสสิโนมุท่นามะอธิกรรพิุนัสีมิจิงานังอิจเจเจโสรสหัสแานะตะวันนโน่อิจิมันโตชุติมนตุวนนมันตเยสสิโนมุมท่นามะอธิกรรพิจุนังสมิจิงานังเสานิตาปัญจายขานะตะวันนโนอิจิมันโตชุติมนตวนนมันตเยสัสิโนมุท่านามะอธิกรรพิุนัสมิจิงานังโลเิุโลสะนาม พิยนัสัจจสาหจำจะานังผู้ยุตปัสสติคุมเพโลราชคีกชุบะฆาสิมิติมารังปุริมันจัตีิสังราชาทัตาตะนักรป้ัสาสติปัญทพนังอาชีพปิมหาราชาเจสัสิโสตุตตปิดาัตสทหาวุฒนามมหาปราอิจิมันตูเุติมันตุวันนามันตุเยสสิโนมทนามะอภิธรมุทิกุลังสิมิติมารัตั้งรันจัตถิสังราชาณาจารยิโรหจัปัสสติคุมตถะานังอาชิพปฏิมหาราชาเจสสิโสตุเตปิดรา อิติมันตูชติมันตัวันนะมันตยะสัสิโนโมทนามะอธิการมุงพิกนังสดจิงวาวนังปัฉิมันจาที่ฉังราชาวิโรภุโขปสาวสติอาคานังอธิปติมหาราชายะสัสสุวะปุจจปีตสหะมหาบุธนามะมหาปราชอิจิมันตชุติมันตัวันนะมันตยะสัสิโนโมทนามะอธิกรมุงพิกนังสดจิงวาวนังปัันจที่ฉังราชาวิโรุโขปสาวสติจาคานังอธิปดีมหาราชายะสัสสุวะปุจจปีตสหะมหาวุฒนามารา อิทมันตูชุติมันตูวันน้มันตยะสสโนโมทนามะอาเภกกรมมงพิคุณังเสมาเจงวานังปริมาทิสังคาระโทตัคิเนนัมวิรูหกโกโติเมนัมวิรูหกโกริโรุจลังทีสังจตารเจนะหาาชาสามังตาจติโรทิสังทันธรรมันาอัคขุันเนตะปิรัตเเวเตสังมายาวิโนทาสาอังกูวันจะนิการะทามายาุเกนตุนีคุตัวที่ภูจะตัโสหังันนวการมาิโจรใกินนมันทุกนี้มันทุกจักปะนาโะอุปะมันโดยจัดเท อาชาสังโงสักภูอากูป็นจสิโกเจวะจิมพิรูสุริยะวัจฉาเอเตเจเนเยจะราชาโนกันทพสหาราชุติภิมูธานามะอภิกรรมมงคิกุรังสิมิทิงมานังอาทากูนภาษานาการเวสเวสราสหัตจักกานภัทรสสารตะาอากูปายคาปายคาสหายญาติทิยมุนาทัตตะราชาจะอากูนาทายศสิโนเยราวโนมหานอาภูสนปรคัติศิมิทิงมานังเยนาคาราชาสหัสหัสหันติ ที่ปายทิชาปะขีวิสุทธาจักรภูเวหายาสาเจวันนัมมะเปตาติจาสุปนานอิทีเตสามะมามอาพยันตธานาคาชานมาสีสุปนาตัวเขมมนาเมกาสีพุทโธสานาหิวัญจหิอุปะยันตานาคาสุปนานสามมังกังสุพุทธางชิตาวริชหะเทนะจงนุทังอสุราสิตาทันตโรวัชวัสเเตอิทิมันตัวยะสัสินูกาละกันชามาหาพิสมาอสุราทานะเบคัศสพเวปะจิติสุตีจารปะหาละทูนัมุติสัทะสะทัจจพนิปุจันลังสัพงเง หาหป,ปันทัมโมปาขะมูลสมัยโยธานิปันธันเตพิภุนางเะมินจินมานังนอาปูจะเทวาปฏิวีจักติโชะโยตหาขะมุงวรุณาวรุณาเทวาส,สุเมตยศสาหะเมตาจรงณาตจยิกาอากูเทวายศสิโม ถเสียใจถ้าสายกายาสัเพมนานัตตอวานิโนอิทมันตุชุติมันตุวันนมันตุยะสัสินโมทนานามะอภิธรรมมุพิกลังฉะมิจงวะเนังเป็นทูตเทวาสหานีจะอาสามาตุทุเรยมาจะทัาช่วยปนิสานเทวะจัถ้ามังคุปุระกิจาสุเลสุปนิสาเทวะสุเลสุงคุปุระกิจาตถ้แต่เนื้อปุระกิจาวาอาคุมันทวราหกาถัชุลาวัะเสตูสกุปะขะปุรินทโปถ้าเสียเจถ้าสายกายาสัพเพทนานั้เตอรวานิโนตชุติมันตุสิน มูอธิกรุุณสิมจิงานังอาาคสหพูเจวะชะนกศาี้ว่าิจกาจะรวชาจะอุมานุพรนิพาสิโนบรรุหาสะบรุนาสหธรรมาจะอาจิจตาจะเนชกาสุรยะุระอากอากกเนสิโนถ้เสียเจถ้าสายายสัพพะสัพเพนะนะแต่มนุจิมันตชุติมันตวานัตดสิสโนมท่าอามอธิการนุีุณัสมจิงวานัง สมานามหาสมานามโนสสามโนเสรษฐมาคิดตาปทุสิกาอวบคุมโนปทุสิกาอัธาภูหะระโยเทวาเยจุลุหินเวานิโนปราคามหาปราคาอวภูเทวาเยสัสินูทัศเสยเจทัศสารกายาจัเพียนนานัตะวายโนอิจิมันตุชุติมันตุวันามันตุเยสัสินมุนทานามาอธิกรมงคพิกุลังสนมิเชงวานังสุการกุลุมหาอนุนะกุลุมหาอรุณาอวภูเวคันนสาสะหะอวบทาตะไคหาปางโมคะอวภูเทวาวิจักขนาประธาวนสัจจาหะ นั่ย่างอาคาประชุมมูลโยธิสะพิพิสกิถ้าเสียเจถ้าถาวกายาสัพเพนานะตต่วันนิมิมันโตชุติมันโตวันนมันโตเยสัสินูนมูธนานะอธิการมงคิปุรานสิมจริงวานังขินิยาบุสิจายามาแต่ตะการโยะสัสินูนทำพิธกามรามะเสียท้าชุตินันท์จากอาสวะมิมานะติโนอาคูอัทาคุลิปริดิมิตาถ้าเสียเจถ้าถาวกายาสัพเพนานะตต่วันนิมิมันโตชุติมันโตวันนมันโตเยสัสินูนมูธนานะอธิการมงคิปุรานสิมจริง เตเทเทวานิกายาสเพนะตะวานิโนนามันวายนะอาคันชงเยจันเยจิติสาสหะปาวุทธาชาติมะมขีรังอุคตินนามาสวังเะเขโมเขตตะลังนาคันยังทวะอจิตาติตังสุพามาปรมตเตจากปุตตะจิตมะเตสหะสำนังคุมโลติโสจากชุบะเขติมิติงวานังสหะจะคำมโลกานังมหาพามันพิจิตติอุปปันโนุชิติมันตูยุตมกโยยัสสสีสุภกัสเสถัสอิสระอาคูปันเจกาวาสาวะติโนเตังจัมัจโตอาคาหาดิตัวปาริวัติตัวเตจารสกิ เอภิกันเตสิงเทเเวสพามาเกมรเสนาอภิกตนิปสสการัมัทิยังเอสานนาปัญรานราเสนาปัญัตมัตถวสมันตาปริวารถามาวมิถังโกินังอิติตานมหาเซงโการหาเซนางอภิสเปรินาจะละมหัจารสารังตะกรัเพรวามยถาปริสกุลมมโธรงนันตุสินุจุตัวปัะทาจุปทามัติสังกุตุออสยังวสัจะสอบพังพิญาะ ว่าว่ากีจน่าจะกูมาต่ัวมันจะยส่ัาสมรเคศศัชญรเจระเจนะอภิกันตาเจวิชานาถรพิกบเจจะเอาจากปับมกรุณสุตบ้าพุทธศาสนามิตรนเหิตปฐะมุงเนสังรูปังพิญชยุงสเปวิชนตสังขามาปยาิตายสัสิโนโมสังติสหากูเหิสวกาเจชนีสุตตาเจปุชฌวิสิกขปุชฌมังขระสุตังเสบนาจะภาานังบังทิตานังจะเสบนาผู้ชาจะผู้ชนียานาังเอตามาคุังตะมังปฏิบูปะเทศา วัดสูจาโอเคจตตาปุญญาจาอัตตาสังมาเป็นนิธีจะอินจามังกรุณตมังขังหูสัจจันตสิปัญจายินยูจะสุขิีตัวสุภาษิตาจะว่ายาวาจะอินจามังกรุณตมังมาแต่ปิดอุปทานังดุจดุจทารสัจสังฆะหูอนาคุลาจัดามันตาอินจามังกรุณตมังการนั่นจธรรมะสุริยาจตะการนั่นจสังฆะหูอนาบัชานีกามานี้อินจามังกรุณตมัง อารติเวทีปาปาปัจฉมานาจตัญญโมอัปะมาโทจะทำเมตสุขอจามังคโลมุตมังคารโกจะนิปาโตจะสังปุถีจะตัณฐายาเเรนะธัมมสัมปนังเอจามังคโลมุตมังอัรตีจะสุวัะสกัดสตาสมานานจะทัศนังเเรนะธัมมาสกะสากัจฉะเอจามังคโลมุตมังอโปจะพามาจายันจาอริยะสัจจานัทธะนังนิพพานะสัจจิปุญญาจะกเอจามังคโลมุตมังพุทธะรูปะธรรมเนหิ เหตัาเนศาสตร์ักรรมปติอุสกรรมวิรชงเขมาเจตจัมังกรุตมามังเจตาที่แสงนี้กับสวานะสัมพัทธามะปารชิตาสัพพัทธ์ชวทินคัาฉันติเตันเตสังมังทัพมิตมันติบุตรที่สวรบุตสวรรักะนปรลิตยังกินจีวิตตังอิท่าหุรังวาสาคิดสูบยางรลตนังเปนีจังนาหนวสมังอัตีิตหาขนะอิทันติผู้เครัตนังเปนีจังเจตเนะสัจเจนะุวจิหงตูอายังวิทางอมตังเปนีจัง เหัพชาคาสักกมินีสมาหิโตัวเตนะธรรมเนะสมาธิกินจีกิรันติธลมเนรละเจนังตานีตังเอเจนะสัจเจนะสุวัตถิของตัวยังพุทธเศตรูปิริวันนณีสุจริงสมาธิมานันตะนิกัรยะมาหงสมาธินาเตนะโมระวิชตีกิรันติธลมเนรละเจนังตานีตังเอเจนะสัจเจนะสุวัตถิหองตัวเยบุคาลา อัคติสตังปัสสทถาตะตานิเอตานิรูปานิของติเอตสกิเนยะสุขัสสะสาวะกาเอเจสุขทงานิมหาะระรานิยีนติสังเขระตระหนงปณิจังเอเจนะสัจเจนะชวติของตูเอสสกุจจตามังลสาธรรมนะมีการมิโนคัตโคตมะสาสะสันหิเอเจปุปติปจาอนัาตังวิไคหะรัฐามุธานิผุ้จิย์ุจ้ชำนาญอีธานปีสังเขรัตนะหนงปณิจังเอเจนะสัจเจนะสวัติของตูยินังผู้นังนาวังรัติสังผวัง ิรตกจิตายะจิเจพระพิสเนงเอขีนาพิชาอานยุนฐานชันธามิพันติทีลายะทาัมปะทีโปติรังปีสังเกตตนรังีจังอินเจนัจเจนะสรนิมของตุที่เิบดสามบทธรรมบทสหัสวรอัตาหิเวชิตังเสโยยาจะยัอิราปชาอาจจะทันตสาปูสานี้จังสัญญาปะจานิโนมวะเทโวนะคันทัโปนะมาโลสหะ พมุนาชิตังอัปปชิตังตตจีระตัทาลุปัสสะพันตุโนมุจจนที่สิงห์บุตรสุเกศปุตตะจูปสิจีนีทังเตนะภควาตาชนาตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอหะคุณเหมาอนุสสะวิเอนะมามะลัมปะลายะมาปิติกะลายะมาปฏิกะสัมปทาเนนะมาตาเกเฮตุมาลายะค่นเฮนะมาอาการละปริวัตตะเกนะมาทิจจิทิชานะขันจิยามา ถาประโละตายะมาตัมโนโนฆลุยะทาติเมเหอัจฉริาวะฉเนยะทาอิเมธรรมะกุศลาอิเมธรรมะสะระวัชัยอิเมธรรมะอิโยฆลิตาอิเมธรรมะสมาตาสมาธินาอิจายะทุกขัยะสังวัตติอัจฉริเมเหตชะเหนุยะทายะทาติเมเหอัจฉรินาวะฉเนยะทายะทาอิเมธรรมะกุศลาอิเมธรรมะอนวัชัาอิเมธรรมะ ยูปัสสัทาอยเมธรรมะสมัจจาสมาตินายตายะสุขายะสังรัตัญติปันถาตุเมเหขุปัสสะสัมปัชชะมิหะเลยยาถาติปุตริสังฆาปุชริปุปะนิยสูตรปุปะนิยติซีวีแต่มะปปัมมายุงฉรูปุปะนิยะสัตวนัสันติตานาในจังพยายามวนนี้ในเอกมโนบุญายนี้แต่ยีราษฎรสุขาวะหายนีปุปะนิยติซีวีแต่มะปปัมมายัง ถ้าด an e mm le ูปณ so ah ah oh ีตัดสันสังติตางาเอตังพยายามบรณีเปรียกมโนโลกามีสังปัจฉิปจังเหงี่ังติเปรยโภยยะโยทะกายนะสัญญะโมวาจายะโยทะจิตตสาจังตัสสะเปตตสะสุขายะของจียังชีวีมโนปัดกัโลติปุญญม์พโมหาเมและขัติสัมมาจารีพโมสุจินโมสุปามะวะหาติเอิสานิสังโสธรรมเมสุจินเนอันตุกะจิงขัสตติสัมมาจารี สัิสังฆาระอันนี้เจตียะพาปัญญายะปะเจตีอันถัีวิตนิตีทุกขเอสมาโขวิสุตติยาสัิสังฆาระทุกขาติยะธาปัญญายะปะเจตีอันถัดทิพนตทุกขเอสมาโขวิสุตติยาสันเทสัมมาอนัตตานะธาปัญญายะปะเจตีอันถัดทิพนิพินตีทุกขเอสมาโขวิสุตติยาบทที่สิบหกบทส่วนอปันนัจชาโลกอปรณกัดฐานนเมเกีุติยังอหงตกิกา เอตัดธัญญาญาเมตไตมีตังปัญเหยะอนัปปนญะกลางอาหงเวสานังยันติปัดพัฒนนิปนานิจจะอารามารุขัดเจตยานิมุนิสาพยะตัญชิตาในตังโขจานังเขียนมาในตังสันมิตมามในตังสันมาคามังสัพพุทธะคาปนุสุจิติโดยจะทุบทันจะทำนั่นจะสังคัญจะสารังฆตตูจะจริอริยสัจจานิสัมมัตปัญญาญาปัสสติทุกขังทุก สามัคคีปาทางภูเขาจะอธิกรรมอริยจะอธิษฐท,ที่ตังภูภูปะสามัคคามีนางเอตังโคสานังเฉินนางเ,งเอตังสนัมมีตามังเอตังสนัมมากรรมังสัพพะพภูเขาปะมุขเจดีย์เบิดสวดที่สุเกีบยบทสวดพระเจกรัตจคา,าถาอธิตังนาวะคาเมยะรัตปฏิกังคาอารานรคตังบุคคลไม่ควรคำยังถึงสิ่งที่ว่างแล้วไม่ควรมุ่งบางสิ่งที่ยังมาไม่ถึงให้ท้าจิตามไปหินลันตังอัปปตังจัอนรคตัง สิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันเล่าไปแล้วและสิ่งที่และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่งถงปัจจุ่ันันจะโยทำมังอาจจะถัดตัดถัดอิป,ปัสตสิอัจาริลังอาจาริขูปกลงกลงวิธามะลัวเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่นั่งนงี่ในคอนแคนในทางานได้บุคคลนั้นคจะเด็นทงนั้นเมืเองให้ผู่โพงเถิดอเคเชวากิจจมาศปางคูชัญญาเมรัง,งสุเวคุณทำความคืนเสียในนนีแหลกใครเราจะอยู่ของกาในมันพุ่งนั่นห็นโอยสังฆาล มหาเสนี่นะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพย้งกับมัจจุราชภูมิเมืองศิลใหญ่นั้นยังไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมัจจิปังอโหระพัมากันติ่ตังตังเวพาเทจารัตัวจีสันตุวอจิคเตมิมิติตพระมูนีผู้เฉลิมเกิดเมื่อปุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรในแข่งทั้งทางกลางและทางคืนนั่นเลยว่าผู้มีราตรีหนึ่งจะเรียนวประการชนิดนี้เลบทสวดที่สิบแปดบทสวดกินหะปัจจัยเวคณะปารทะ ชาลาจมูหิชาลังอนัตติตัวเรามีความเกลียดเป็นธรรมดาจะล่วงกลุ้มกล่มเกลไปไม่ได้ปยาจมูหิปยาจริงอนัตติตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงกลุ้มกล่อมเฉื่อยไปไม่ได้มานานจมูหิมานานอนัตติตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงกลุ้มกล่อมตายไปไม่ได้สันติหิมีอิเยหิอนาเปหิอนาณาภาบูมีนาภาบูเราจะเรียนเป็นต่างๆคือว่าเราจะรับผิดชจากของรักของจิตใจทั้งหลายทั้งปวงกับกรรมสกุลหิกรรมมัตไชทูกรรมยูนิกรรมมพันธุกรรมมปฏิสนโน เรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นเรียนเกิดมีการเป็นผู้ขิ่ตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกำมังกะริษตีกันญานังวาปาปะกังวาตัสสะชายาทูทาพานิษณีเราทกํกตนอะไรไว้เป็นหมื่นนี้เป็นบาทเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะได้รับผลทังกรรมทั้งสีไปเอวังอามิหิอหินทงังป่จจากเวีขีังทางเราทั้งหลายคนจะในอย่างนี้ทุกวันเถิดบุสรชที่กา้บกาบทตวดเทวตาปีโยชนะคาถา ตุกขาปัตตาเจนิทุกขาปยาปัตตาเจนิสปยาตักัปปะตาเจนิสโฉกาของจิตสันเทปิปนิโรยใจวาจาจะอานิเหสัมมตังนุยสัพพะทำสัพเพเฉวานุโมทันจุสัพพะสัมปะติสุติยาทานังทันตุสัญยาสีรังละสันตุสัพพะทาปรณาพิรจางหุนจูฆ้าจันจุเชิญาฆ้าตาสัพเพพุทธาปรลปัตตาปัจเจกัางต่ยังพลังอรหันตังสะเพชนะรักขังภริณีสกุโสดชวดที่ยี่สิบโสดชวดทวตาปฏิทานราคาถา ยาเจ็ตาสันติิหารวสินเปคะเลปุติโกเลแต่งต่งามาตานีนั้น ขบันูปุจิตาโสจิงเกลรนเียนหารามนทนเดยราจะน้อมาจนัว่าาจะพิวจะรนิการทางนัตปฏิอุปสการตามมาจะเทศนิตามมาจะอิสราสัมปาโนปูตาสุขิตาพังยุเจสรปุจจายปิตาทันสังภาวาสังเสนสังฆาอาทะวบวปะปิตามียาณิการทำนวารังปะิจเจสัเพปิดุขศาสตการุิปุสังขยางตาตุจีรังจะตั้งคำโมธรรมะาลจุปุคลาสังโคงของจูสมะโควาอัตะยะจะหิติยะจาอันเหตุละกจูสังคำโมทงนิม สันทิปิีสามัคคีนิโนยุติงสัมปาปุณียามะอนนเนะปุญวบาทเวทีทิเจบูตรสิพพราทาทารยิสททิบเอ็ดบูสับสับพะปฏิทานะคาถาธัรมธรรมยานปฏิทานะคาถายโยปัญญามเสดุลฤสธิ์ศรานีกัตถสัจยานัญญานิกัตถินิเนใจสันจ่าปะกินุหังตุสันจานังตาปะบปานกาพอจับทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงพุนจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำบัญญัดนี้ ได้หางมุนทั้งหลายอนที่พระเจ้าได้ทำแล้วเยติยาคุณะวังกาจากในหังมาตาปิตาทะยูทิาาาฐาเมใายะถันทิฐาวาอันเยมัชชัตตเวรินโนภาวาคือชนเหล่าลดยเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาอาทธิพลของพระเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นเป็นได้ไม่ได้เห็นแด้สัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางอันเยมัชชัตตเวรินโนสัตตาจิทันติโลกัสมิงเตปุมมาจิตติโยนิกลางปันเจกัตตุวุกาลาสังสารังตาพรวาภรเว เด้มีเวรจะตั้งอยู่ในโลกเกิดในภุมิสามเกิดในกัมเนสีมีกันห้าได้ครันหนึ่งได้คั้สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยได้ภพใหญ่ยาตังเยปฏิธานาันเมอนุโมทังจุเตสย่างเยจีมังนับปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าได้ทราบกันให้ส่วนมูลของพระเจ้าแล้วพอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทันเองเถิดพเพราะสัตว์เหล่านี้จะไม่ทราบการให้ส่วนมูลของพระเจ้านี้เพอเะที่ต้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นไมยาจีน,นันะปุญญาังอนุโมทนะเหตุนา สเพสซาจาสหหงสุกอเวลาสุขชีวิโนเคมัปะเคมัปะทันจะปปะโพนตุเตสัสัยชิสิชัดังสุภาเพราะเหตุเกื้อหนุมทัฒนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงใหญ่มีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเฉีดแต่จนถึงทำอันกษมเฉียดเพราะกำลังอันนี้ของพระสาทเหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยภางแห่งสักด e, ิ์ที่านาแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนริต้วยการศัก์ยางหบรณก็พระประวทและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสัต์จเกิดมีแก่พระเจ้าคนมีแทุกไปทั้งพรมขอให้พระเจ้าเจริญทางรูปะทางธรรมขอประเทศกำันทั้งหลายถุงมนาการส่วนศักด์สิทธิ์มและปัะนามาเหล่านี้เมื่อเริ่มมทาและผลนมีคลให้แก่พระเจ้าและมรถึงมงคลพระกิ่งพลีที่น้าเป็นประเทศสมพรยานสังวลสังพระประวันยทธปรเทศมีแห่งตลอดถึงมง อจงเติมด <Es> <an> e <economies> ้วยามแห่งพระประณตและคำมงคลในภาการงต่างๆอจงสำเร็จสัรธิประการไม่เชิญซาบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจาการสมบร์จนจิตภาวนาพน้อมถวายเป็นพระสุจารย์นัู่าสังฆบูชาและขอผลบุญนี้จงสงถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมเกดุญในริญจิตภาวนาทุกท่านอจงปลอด กต่ว่าจะภัยทั้งดวงคนเจ้าคนผู้ตาผู้ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จจนึงนี้ในที่การงานพณะตุกฤษีประมันทั้งหลายถึงมพร้อมื่อธนสังสมบัติบริวารสมบัติมิตรใจเห็นธรรมสำเร็จในตามที่ปัสมาธรรมานเกิดเปัญญาฌชานและเจริญด้วยจตุนุที่รใจทั้งสี่โดยยุบหน้าสุขภาละเชิญโภตทาบุญกับพระพิเจ้าเสทุกท่าน